โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ฉันนึกว่าฉันตายไปแล้วซะอีก ฮ่า แต่ยังดีที่รอดมาได้ โอ้ย โคตรปวดแขนเลยว่ะ ตรงนี้ไม่มีภัยอันตรายใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดินกลับดีกว่า เฮ้ย ปวดหัวชะมัดเลย โอ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยมีแรง ถ้าพักสักหน่อยก็คงจะดีนะสินะ
แกจะต้องตายภายในวันนี้ เฮ้ย ไอ้เตี้ยเวร จะหนีไปไหน
แกมาที่นี่ทำไม มิติบิดเบี้ยวอีกแล้วนะสินะ
พลังที่แกหยิบขึ้นมาน่ะ ส่งมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ข้าจะส่งให้เจ้าทำไม ในเมื่อเจ้าน่ะก็ไร้ประโยชน์เหมือนกับไอ้ลูกศิษย์นั่น
สงสัยคงต้องใช้กำลังมาแล้วสิ เตรียมตัวตายซะ ไอ้พวกโง่
Are you ready?
เฟลัม
Uncontrol switch!
ได้เวลาตายของแกแล้ว
คนที่จะต้องตายน่ะ ก็คือแกยังไงล่ะ แกน่ะ จะต้องตายด้วยน้ำมือของข้า ได้ว่า
Rider time!
ว่าแต่พลังนั้นน่ะ มันคุ้นๆ จังเลยนะ แกไปได้มาจากไหน
แกน่ะ ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าข้าได้มาจากใคร แต่จำไว้ แกจะต้องตายภายในวันนี้
นั้นข้าผู้นี้จะเป็นคนเค้นปากของเจ้าเอง
ถ้าแน่จริงอ่ะ ก็เข้ามาดิ
คนอย่างแกน่ะ จะไม่มีวันหาข้าได้หรอก ไปตายซะ
โอ้ย
เตรียมตัวตายซะ ฉันจะฆ่าแกตอนนี้ หนีไปแล้ว ช่างขี้ขลาดเสียจริง
ใครว่าข้าหนีล่ะ
นอนนะแก กางอาณาเขตหยุดเวลา
กางอาณาเขตหยุดเวลา
ในที่สุดฉันก็หลุดพ้นจากการหยุดเวลาของแกมาได้ เข็มขัดเส้นนี้นะ ข้าขอละ ไปตายซะ
คิดว่าข้าจะตายง่ายๆเหรอ
ในที่สุดข้าก็ได้เข็มขัดมาห่อแล้ว ถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้วสินะ
คิดจะว้าหนีไปอย่างนี้เหรอ
ไปตายซะ
Finish time! Time break!
ข้าไม่ตายง่ายหรอกเว้ย กางอาณาเขตหยุดเวลา ข้าขอเข็มขัดคืนก็แล้วกันล่ะนะ ไอ้กระจอกเอ้ย
แกนี่มันตายยากตายเย็นเสียจริง
นี่นะมันเข็มขัดของข้าต่างหากเว้ย
Finish time! Time break!
ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าไม่อยากจะมาตายตอนนี้
จะหนีไปไหนล่ะ ไหนบอกจะฆ่าข้าภายในวันนี้ไม่ใช่เหรอ มาสู้กันต่อสิ
ข้าไม่ไหวแล้ว
เมียพ่อมึงเหรอ